เราก็มี เราก็มีการเขาของผมมีมีตั้งแต่เริ่มเอ่อนั่งเลย นั่งเองยังไม่ได้เลยนะครับ นั่งเบงก็ยังแบบล้มปึ้ง เขาก็คือมีการต้องที่ เริ่มฝึกตั้งแต่การที่เราต้อง เอ่อลุกนั่งทรงตัวครับ แล้วก็ แล้วก็ฝึกที่เริ่มค่อยไปยืน ผมก็เลยเรียนรู้ว่าผมเลยเข้าใจว่าอ๋อการที่เราจะยืนได้เนี่ยนะครับ มันต้องมีการทีละขั้น ทีละขั้นคือการที่ จากการที่เราต้อง ถ้าเราเป็นสโตรกหรือว่าเราเป็นคนดูแลเนี่ย เราดูว่า เอ่อ ญาติเราที่เป็นเนี่ยเขาเป็นยังไงตอนเนี้ยเขา นั่งได้ไหมหรือว่าถ้าเขายังนั่งไม่ได้ยัง ทรงตัวไม่ได้เลยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย จะเร่งให้เขาแบบให้เขาเดินเนี่ย ให้เขาเดิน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  ครับ อาจจะยังไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ครับ เพราะว่าถ้าเราเราทำเนี่ยต้องทำให้ถูกถูก step ผมฟังจากนักกายภาพที่เขาสอนผมมานะครับ ก็คือบอกว่า คือผมตอนแรกน่ะ ตอนแรกผมว่าต้องฝึกนะ ฝึกยืน ฝึกยืน ฝึกยืนนู่นนี่แล้วพอเราเริ่มยืนได้เนี่ยทรงตัวได้ เราก็เริ่มดีใจเราก็กลับมาบ้านก็ก็ดีใจโอเคฝึกแล้วก็ฝึกเดินกันผมก็เดินรอบเตียงเนี่ยเดินรอบเตียง เดินรอบเตียงที่เตียงที่มีที่บ้าน เดินรอบพยายามฝึกเดินกระเพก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  แล้วไปหานักกายภาพอีกรอบหนึ่ง เขาบอกเขาเราก็ดีใจบอกว่าเนี่ยผมฝึกยืนฝึกเดินแล้วนะครับ นักกายภาพเขาก็บอกว่าโอ้เขาไม่เขาบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอานะ ให้เราฝึกยืนก่อน ให้เริ่มที่การ ฝึกยืนก่อนครับ ฝึกยืนก่อน นั่งให้มันคงสองนั่งให้สองตัวได้ครับตัวเนี่ยสองตัวตอนแรกผม นั่งแบบ มันเองอ่ะมันเอ็นครับ ตอนนี้คือสบายๆแล้วครับ นั่งเสร็จต้องทรงตัวได้ก็ ยืน ยืนได้แล้วค่อยเดินก็คือกำลังก็เลยเข้าใจว่าอ๋อเขาแนะนำว่า ถ้าเราข้ามขั้นตอนเนี่ย เช่นเรารู้สึกว่าเราเริ่ม ยืนได้แล้ว แต่ว่ายังยืนไม่ดี ยังลงน้ำหนักไม่ได้คือว่ายังยืนแบบโซเซโซเซอยู่แล้วก็ฝึกเดิน มันเดินได้นะ แต่ว่าบางทีจะ ไม่สวยเดินแบบ เขาเรียกว่าท่าไม่สวยไม่ ใกล้เคียงปกติน้อยที่สุดเลยครับ เราก็เลยเขาเราทนก็เข้าใจเขา ว่าเคสผมเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมไม่ใช้ ช่วงสองสามเดือนแรกเนี่ยพอเราเริ่มยืนได้เริ่ม เดินแบบเกาะนู่นนี่นั่นได้เนี่ย แล้วก็เริ่มแบบเออเขาก็ยังไม่ให้ไม้เท้า ไม่ให้ไม้เท้าครับเขาบอกให้ลอง เอ่อลองเดินไปก่อน หัวเดินมันเดินได้นะไม่ใช้ไม้เท้าแต่ว่ามัน ขาแบบไม่สวยอ่ะ ไม่สวยอ่ะเพื่อนๆ มันแบบไม่สวยนะครับเขาก็เลยสุดท้ายแล้วเขาก็ประเมินใหม่ว่าโอเคให้เอาไม้เท้า ผมก็ใช้ไม้เท้าขาเดียวเป็นไม้เท้าขาเดียวมาใช้มาก็เกือบสองปีแล้วครับ ซึ่งถ้าใครเจอนักการพัฒน์ที่เขาสอนทีละ step เนี่ยก็จะเข้าใจนะครับ ตรงนี้ก็เราบอกว่าเราจะเดินได้ก็คือต้องมี step นะครับมี เอ่อลุกจากเตียงได้ นั่งทรงตัวได้ ตัวตรง ยืนมั่นคง แล้วก็ฝึกเดินทีละ step ทีละ step ซึ่งเขาจะมีการแนะนำ